สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นามีมีดหลวงพ่อลุ่ง วัดหนองสีนวลกับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้มีดเป็นมีดควานช้างนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักสิบหกนิ้ว ค่ะมารับชมมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ด้ามรวมฝักด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามรวมฝักสิบหกนิ้ว เฉพาะใบมีดเก้านิ้วครึ่งนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ รัดด้วยโลบิเนียมขาปินโต ไม้สวยงามมากค่ะ ไม้เก่าไม้แก่นะคะ ค่ะ ดูความเก่าความแก่ความ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ด้ามสวยงาม ค่ะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ นี่ค่ะ เปลวเพลิงลายเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่าน เหล็กนี้เป็นเหล็กอถรรพ์นะคะ เป็นดำ สมัยเก่าเขา ก็จะตีมีดออกมาอาจจะเป็นมีดศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นเหล็กมวลสารที่ เอาไปผสมนะคะ ทุกท่าน เป็นเหล็กดำเป็นเหล็กแต่ว่าดูเงาดำแล้วก็เป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะรอย เปลวเพลิงนะคะ ลายเปลวเพลิง ท่านจานไว้นี่ค่ะ ลายสวยงามมาก กลั่นก็รัดด้วย เหล็ก แล้วอลูมิเนียมค่ะปินโตนะคะ ทุกท่านดูข้างค่ะ นี่ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ความ เข้มขลังค่ะทุกท่าน ถึงจะอายุประมาณเหยียบร้อยปีแล้วก็ยังคงความ ทนแข็งแรงนะคะ ทุกท่านไม่สั่นไม่คลอน ค่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมช้าๆนะคะ ด้ามมีดสวยงามมากเลยสำหรับพกพากระทัดรัดกำ ก็พอดีมือค่ะ อันนี้เป็นมีดแนวควานช้างนะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวสิบหกด้ามรวมฝักนะคะ เนี่ยอันนี้หลวงพ่อลุ่งท่านจะจานไว้ตรงนี้นะคะฝังฝังตะกรุดไว้ อันนี้ค่ะ สัญลักษณ์ของพ่อลุ่งท่านจะ จามไว้ตรงนี้เลยนะคะ ทุกท่าน นาคค่ะ นาคเงินทองค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ถ้าใครได้ไปเป็นเจ้าของหรือว่า เช่าไปที่บ้าน ทำมาหากินหรือว่าค้าขายนะคะ ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองค่ะ หลวงพ่อรุ่งท่าน ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ปกปักรักษา ให้อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรือง ค่ะทำมาหากินขึ้นนะคะ ทุกท่าน ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทักทายโทรมาคุยกับน้ำนะคะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันค่ะ ค่ะ พกพาไปไหนได้ค่ะ ใส่ถุงย่าม ใส่ถุงตะพาย ไม่ว่าจะเดินทางหรือว่าเข้าป่าขึ้นเขาหรือว่าไปนอนที่ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ทุกท่าน อธิษฐานจิตแล้วก็เอาท่านไปด้วย แล้วก็ เราจะได้ปลอดภัย จะได้พ้นภัย สิ่งที่ไม่ดีก็จะไม่มา รบกวนหรือ ก้าวก่ายเรานะคะ ทุกท่าน วิญญาณที่ไม่ดีหรือว่าลมพัดลมเพ กันพวกผีปีศาจค่ะ นะคะ คนโดนของอะไรอย่างนี้ค่ะเอาไปทำน้ำมนต์ เหล็กอาถรรพ์เหล็กศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านเปลวเพลิงท่านจานไว้ตรงนี้ค่ะ เรามาชม มีดเล่มที่สองนะคะ สวยงามมาก อันนี้ด้ามรวมฝักก็สิบหกนิ้วค่ะทุกท่าน เฉพาะใบมีดเก้านิ้วกว่าๆหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้ นี่ค่ะรอยจานไว้ตรงนี้นะคะนะโมพุทธายะค่ะ นี่ค่ะ ความเก่าความแก่นี่ประมาณ ยุคต้นๆนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าตอนที่ตรงนี้ค่ะหวายนี่ทำใหม่ จะให้ ช่างทำใหม่ตอนนี้ อาจจะเป็นตรงนี้ค่ะโลเวเนียมขาเป็นโตขาด อาจจะ ใช้มายาวนานค่ะ จากปู่ย่าตาทวดคุณปู่คุณย่าคุณยายเรานะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง เช่นเดียวกันกับหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันค่ะศิษย์พี่ศิษย์น้องครูบาอาจารย์เดียวกันค่ะ นี่ค่ะทุกท่าน เรามารับชมข้างในนะคะ ความแห้งความแกร่งความศักดิ์สิทธิ์ ค่ะเรามาดูใบมีดกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่ลายกระหนกดอกไม้นะคะทุกท่าน นี่ค่ะสวยงามมาก เหล็กมวลสารศักดิ์สิทธิ์เหล็กอถันนะคะนี่ค่ะ จะเป็นดำเงาอย่างนี้นะคะ ลายกระหนกดอกไม้ดูข้างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อายุประมาณมากๆยุคต้นๆเลยนะคะทุกท่านดูความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมวลสารอยู่นี้ค่ะ ท่านอธิษฐานอธิษฐานจิตแล้วก็ นี่ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะทุกท่านเช่าไปบูชาไปติดบ้านติดรถติดตัว เดินป่าเดินเขานะคะทุกท่าน สมัยก่อนเขา ยังไม่เจริญนะคะทุกทุกบ้านต้องมีค่ะ ทุกบ้านต้องมีมีดหลวงพ่อเดิม ไปไหนมาไหนอธิษฐานจิตแล้วก็เอาไปค่ะพกพา กันพวกผีปีศาจนะคะกันลมพัดลมเพคนโดนของ หรือเราจะไปค้าขายตรงไหนมาที่ไหน ไปที่ไหนมาไหนหรือว่ากลางค่ำกลางคืนขับรถค่ะ อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดี ที่เรามองไม่เห็นนะคะทุกท่านเรามีมีดหลวงพ่อเดิม อธิษฐานจิตแล้วก็ ไปไหนมาไหนจะได้ปลอดภัย หรือว่าเรามีหน้าร้านค้าขาย บูชาท่านไปไว้ที่ร้านที่รถ ที่บ้านนะคะทุกท่านทำมาหากินขึ้น ใครดวงตกดวงไม่ดีนะคะอธิษฐานจิตแล้วก็ทำน้ำมนต์ทำ น้ำอาบค่ะทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์อาบแล้วก็กินอธิษฐานจิตค่ะ นี่ค่ะมวลสารเหล็กอาถรรพ์นะคะเป็นแบบนี้ที่ สมัยเก่าเขาจะทำขึ้นมาให้หลวงพ่อปลุกเสกนี่ก็คือจะมีมวลสารค่ะ ลายกระหนกดอกไม้นะคะทุกท่าน ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ไม่แพ้กันเลยค่ะหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมลูกพี่ลูกน้องศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะคะทุกท่าน ค่ะสนใจโทรติดต่อน้ำมานะคะ สอบถามราคาไม่สูงเลย ค่ะ จับต้องได้นะคะทุกท่านสุดท้ายนี้น้ำก็ขอขอฝาก ฝากช่องด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกท่านสุดท้ายนี้น้ำก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ